ในการสมัคร GitHub นะครับ เพื่อใช้ในการฝากไฟล์ เราก็พิมพ์ GitHub เข้าไปนะครับ แล้วกด Enter แล้วเราก็มากด GitHub ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ Sign up ครับ แล้วใส่อีเมล แล้วก็เอาอีเมลของเรามา แล้วเราก็ใส่ password ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ username แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ นี่ครับ เราก็เปลี่ยนให้ตรงเขานะครับ username แล้วก็เก็บไว้ก่อน เสร็จแล้วเรากด continue ครับ แล้วเราก็ปริศนาภาพ เมื่อเราแก้ปริศนาภาพไปแล้ว เราก็นะครับ มาดูที่อีเมลของเราเพื่อไปดูโค้ด นี่ครับ เราก็เอาโค้ดไปใส่ในนี้ครับ ทีนี้เราก็มาดู username ของเรา นี่ เราก็ใส่ username นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ password เสร็จแล้วก็ sign in ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดบันทึกไว้ได้ นะครับ เรียบร้อยในการที่เราจะ ใช้งาน GitHub ฝากไฟล์ออนไลน์ แล้วก็อัปโหลดเป็น host ฟรีได้ครับ